สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 วันนี้พวกเราจะพากันไปเที่ยวประเทศลาวตอนใต้นะครับ ก็ขอเชิญชมได้แล้วครับ
คนนี้เขาฉลาด
เอาครบหรือยังครับ
ไม่มีใครรู้นะว่าข้างหลังน่ะ
นั่งสูงกว่าเพื่อน
ไม่รู้จักเลย
มา เที่ยวที่แล้วก็สนุกสนานนะครับ ไปเที่ยวสิบสองปันนากัน ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้รับคณะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการมาเที่ยว
รูปคนสวยหน่อย ลงในยูทูบนะครับ
คะมง
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแต๋วค่ะ
อ๋อ อยู่บ้าน
อยู่อำเภอเมือง
อยู่อำเภอเมืองเลยเนาะ ไม่บอกบ้านเนาะ ไม่เป็นไร อยู่บ้านนั่นแหละ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป โอ้ย ผู้งามเนาะ อันนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับ
แม่น้ำโขงจ้ะ แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง สะพานลาวญี่ปุ่นนะครับ
ช่วงนี้เนาะ สะพานลาวญี่ปุ่น ระหว่างฝั่งต่อฝั่งนี่จะกว้างเนาะ
สะพานลาวญี่ปุ่นครับ
แม่นจ้ะ แม่น
ฝั่ง
แล้วก็
ฝั่งข้างหน้าก็เป็น
ขวามือแล้วแม่น ด้านหน้าจะเป็นตัวเมืองปากเซ
เมืองปากเซครับ
สำหรับแม่น้ำสองสีเนาะ แม่น้ำสองสีซ้ายมือแล้วก็ แม่น้ำ เสียบๆ เขาจะด้านซ้ายมือนะคะ โดยแม่น้ำโขงจะเป็นเส้นใหญ่เนาะ จะเห็นสีอีกสีหนึ่งก็จะเป็นแม่น้ำเซโดน สำหรับ
นี่เราจะไปไหว้พระที่วัดหลวงปากเซนะครับ
มันแดดออก มันไม่เห็น เข้าใจเฮ็ดภาพเนาะ ภาพเนาะ
เจดีย์สวยครับ เจดีย์สวยมาก กำแพงก็สวย
เพราะว่าถ่ายเลย
วัดหลวงสวยมากครับ อันนี้คือโบสถ์วัดหลวงปากเซครับ
เข้าสู่เมือง บรรดาฝนธาตุแก้วลงล่างโสดสง อยู่ในขงเขตแคบดงดานหิมพานต์ เต็มไปด้วยหิมพานต์ กล่าวเชิญพระองค์เจ้า
อันนี้คณะเซียมซีครับ เสี่ยงเซียมซี
ทองมาเดียว สาธุ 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 อนุโมทามิ เอาละ พอเลยเนาะ ตั้งใจเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ขณะนี้คณะของเฮาก็ได้พักร้อนอยู่ใต้ฮ่มไม้ที่วัดหลวงปากเซครับ กำลังไปออกมาจากโบสถ์ก็มี อยู่ในโบสถ์ก็มีครับ เพิ่นไปสักการะพระประธานในโบสถ์ แล้วก็ขอพรจากพระสงฆ์ครับที่อยู่ในโบสถ์ เพิ่นมาให้พร แล้วก็ให้หลายสิ่งหลายอย่างครับ
สิงห์เทศ อาตุลาเจ้า สิเฒ่าอยู่ไหม
อนุญาตนะครับ
โอ้ โอ้ โดย
ได้ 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 อันนี้คณะกำลังถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพไว้เป็นอนุสรณ์ มีมัคคุเทศก์ด้วยนะครับ มัคคุเทศก์ แล้วก็มีคณะของเราหลายด้วย แว่นตาดำ ใส่แว่นตาดำแล้วมองไม่เห็น ครับ ยกหัวแม่มือนะครับ ยกหัวแม่มือหน่อย อ้าว พร้อมกัน ไชโยครับ หนึ่ง สอง สาม ไชโย ปิดเลยครับ คือหอหลักเมืองของเมืองปากเซนะครับ เนี่ย หอหลักเมืองครับ เมืองปากเซ ครับ ครับ หอหลักเมืองครับ อันนี้กำแพงวัดครับ กำแพงวัดสวยมากครับ กำแพงวัด ครับ
ลาวญี่ปุ่นจ้ะ
ลาวญี่ปุ่น
อ้าว โดยอาชีพหลักๆ เนาะเจ้าเนาะ ชาวประมงนี่ค่ะ
ใช่
ที่เฮาเห็นนะ ขวามือ แล้วก็พู้นค่ะ เพิ่นหาปลากันด้วยค่ะ ทางไปของอยู่ไกล เสียงแซ่บๆ อยู่ค่ะ นะคะ แต่นอกเหนือสำหรับอยู่ในสถานที่แค่น้อยแล้วค่ะ ถ้าเป็นเข้าไป
สะพานลาวญี่ปุ่นเนาะ
อุดร มหานาที สีทันดร แฮงหลายค่ะ ลำเรือน้อย เพิ่นหาปลากันหลักๆ เลยค่ะ เนี่ยค่ะ
อันนี้แอ่งน้ำของวัดภูจำปาสักครับ สวยงามมาก คณะของเรานั่งรถกอล์ฟสองคันนะครับ ครับ วัดเก่าแก่ของวัดภูจำปาสักครับเนี่ย วัตถุโบราณนะครับ อ๋อ นี่เอง วัดเก่าแก่โบราณ
ตัวนี้ถ่ายวิดีโอ
มาไหม มาไหม
อันนี้ก็คือวัดจำปาสักครับ ขึ้นไปบนภูเขาโน้น และแล้วเราก็เดินมาถึงกึ่งกลางแล้วครับ ระยะทางประมาณ 200 เมตร จากทางเข้ามานะครับ เป็นประตูเสาหินสวยงามมากครับ แล้วก็กำลังจะขึ้นไปวัดจำปาสักครับ เนี่ยครับ วัดจำปาสักนะครับ เป็นมรดกโลกนะครับเนี่ย นะครับ เป็นกำแพงนะครับ เพิ่นว่าค้นพบปี ค.ศ. 1900 นะครับ ปี ค.ศ. 1900 เนี่ย ยังใหม่ๆ อยู่เลย แล้วก็ฮ้างไปครับ แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนนี่ครับ คณะก็ได้มาพักร่มอยู่ตรงนี้นะครับ มันร้อนมาก
โดย
มันคืองามไหมครับ ขอบใจเจ้า
สบายดี มาแต่จัง
ดูนะครับ วัดจำปาสักนะครับ วัดจำปาสักนะครับ สวยงามมาก ทางรัฐบาลอนุรักษ์ไว้นะครับ แล้วขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วนะครับ สวยงามมากครับ ใครได้มีโอกาสได้มาชมก็ดีมากนะครับ โชคดี อันนี้เป็นวัดจำปาสักนะครับ ผู้คนก็มาเที่ยวพอสมควรนะครับ อันนี้ถามดูแล้วมาจากเขมรนะครับ จากเขมรเข้ามาเที่ยวครับ อันนี้เป็นประตูชั้นที่ 2 นะครับ เนี่ย มีก้อนหินเป็นเสาหินเต็มไปหมดเลยครับ นั่น แล้วคณะเดินไปถึงยอดเขาแล้วนะครับ นี่ครับ พี่น้องจากประเทศเขมรนะครับ แล้วก็จากที่ไทยนะครับ มานมัสการที่เจดีย์วัดจำปาสักแห่งนี้นะครับ นี่ และอีกคณะหนึ่งก็กำลังขึ้นไปข้างบนนู้นครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วร้อนครับ ต้องอดทนหน่อยนะครับ อันนี้วัดจำปาสักแห่งนี้นะครับ เป็นมรดกของประเทศลาวนะครับ ที่ขึ้นเป็นวัฒนธรรมไว้นะครับ แล้วก็เป็นแรงงานของคนในสมัยโบราณนะครับ ซึ่งเขาจะช่วยกันยกดีดขึ้นมานะ ก้อนใหญ่นะครับ ใหญ่ขนาดตันกว่าๆ นะ น้ำหนักก้อนหนึ่งไม่ใช่น้อยๆ นะ เป็นตันเลยนะครับ เนี่ยเป็นแถวขึ้นมาอย่างเงี้ย นั่นต่อขึ้นมา ขึ้นไปอีกอยู่ครับ พอละ ขึ้นไปบันไดชันๆ นู้นนะครับ นู่นนะ วัดแห่งนี้นะครับ วัดจำปาสักนั่นนะ แล้วดูข้างล่างครับ ข้างล่างมองคนกำลังเดินขึ้นมา โอ้ ไกลมาก อันนี้เป็นศิลปะของคนโบราณนะครับ สามารถทำงานด้วยความออกแรง ก่อก้อนอิฐก้อนบักใหญ่ กองกันขึ้น กองกันขึ้น บ่ต้องใช้ปูนนะครับ ขณะนี้คนอายุ 80 ปีเข้ามา เพิ่นมาจากเขมรครับ เพิ่นก็ได้ปีนขึ้นไปพุ้นแล้วครับ ขึ้นไปพุ้นแล้วครับ เพราะยังอีกไกลครับ พุ้นน่ะ ปีนขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นวัดของวัดจำปาสักครับ นะครับ ยังอีกสูงนะครับ ยังอีกสูง วัดนี่นะครับ วัดจำปาสักนะครับ ยังอีกสูง จะต้องขึ้นไปอีกนะครับ 80 ปีของประเทศเขมรนะครับ ท่านก็มาเที่ยว โอ้ย ท่านเก่งครับ ขึ้นบนยอดนะ ยังไปไหวด้วยนะครับ ตามไปก่อนแล้วครับ เยี่ยม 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 นี่ครับ ความสูงของภูวัดจำปาสักนะครับ โน่น ดูไปครับ นี่นะ ดูไปเลย ดูไปครับ นั่นนะ ผู้คนก็ขึ้นมาสักการะบูชา เพราะว่าพระ อันนั้น เดี๋ยวจะอีกสักครู่เราจะไปนมัสการบ้างนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีแม่ค้ามาขายดอกไม้ ขายเครื่องดื่มต่างๆ แล้วมีพระพุทธรูปอะไรหลายอย่างนะครับ คณะก็ได้มาชม มาเที่ยวนะครับ อันนี้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดจำปาสักนะครับ เมืองจำปาสัก ประเทศลาวครับ
โอเค
โอเค Thank you.
Thank you. ขอบคุณครับ
ต่อจากวัดมาแล้วนะครับ ต่อจากวัดมาแล้ว ปราสาทมาแล้วก็มาเป็น อันนี้เป็นพระลานหินครับ เป็นหน้าผานะครับ แต่ว่าอยู่ในเขตวัดคือเก่าครับ อยู่ในเขตวัดเป็นถ้ำเข้าไปครับ เราจะต้องเดินเข้าไปอีกครับ เดินเข้าไปในถ้ำอีก ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับ หน้าผาอันสวยงามเป็นถ้ำนะครับ สุดถ้ำเป็นถ้ำนะครับ คณะของเราได้มาถึง
มากันเยอะนะเนี่ย
แล้วก็คุณยายเขมร ประเทศเขมรก็มาอายุ 80 ปีนะ
โอ้โห เนี่ย น้องแซม มาจากกัมพูชา ขึ้นมาได้เนี่ย อายุเท่าไหร่
ขึ้นจากตีนวัดมาครับ จากเชิงวัดมา ขึ้นมาเรื่อยๆ สูงครับ มาฮอดเพียครับ มาฮอดก้อนหินใหญ่ ก้อนหินใหญ่นะครับ ขึ้นมาพี้ แล้วคณะก็ได้มา มาก็ยังถ้ำนี้ครับ เป็นพระลานหินนะครับ พระลานหินสูงนะครับ สวย ขึ้นสูงมากนะครับ เป็นถ้ำ มีพระอยู่นี่ครับ และแล้วพวกเราไปนมัสการหลวงปู่ในถ้ำเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เดินทางกลับยังพื้นราบแล้วนะครับ ขณะนี้กำลังเดินผ่านที่เคารพที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือโบสถ์ประจำหลวงพ่อใหญ่นะครับ ที่เข้าไปนมัสการมาแล้วนะครับ เนี่ยของเก่าแก่โบราณนะ ท่าน คนโบราณไม่รู้ทำได้ยังไงเนี่ย มาแผ่นใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ ก่อตั้งกันขึ้นแล้วก็หักลงนะครับ หักลงเนี่ยมีรอยต่อนะครับ นะครับ มองไปข้างล่างนะครับ โอ้ย เป็นตาฮักอยู่
ไปปล่อยทางอื่น ปล่อยอยู่แถวกรุงเทพฯ นะ ปล่อยเสร็จเรียบร้อยมันปิด
แล้วครับ ก็เดินลงมายังพื้นราบได้แล้วครับ เรียบร้อย ไปอีกสักหน่อยหนึ่งก็มีรถมารับครับ เป็นรถไอ้สนามกอล์ฟนะครับ มารับไปครับ
ลอยกว่า